แม้ว่าหน้าฝนแบบนี้เราจะเจอปัญหาเรื่องน้ำและไม่เจอปัญหาเรื่องฝุ่นควันแต่ไม่ได้แปลว่าปัญหาฝุ่นมันจบไปแล้วนะคะสภาลมหายใจเชียงใหม่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องการแก้ฝุ่นค่ะยังคงเตรียมความพร้อมรับมือฝุ่นควันแล้วก็ปักหมุดสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะคะหมุดนี้เนี่ยไปดูภาพความพยายามในการเตรียมความพร้อมของภาคเมืองที่เชียงใหม่โดยเฉพาะเรื่องรถลาในการขับขี่ต่างๆค่ะ ปักหมุดรายงานโดยคุณพรรณธร พรพนัสศรีทีมสภาลมหายใจเชียงใหม่นะคะ ล่าสุดเขามีแผนลดมลพิษจากควันรถนะคะเป็นการทำงานร่วมกับแผนงานขนส่งสาธารณะรถไฟฟ้าสภาลมหายใจเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานขนส่งเชียงใหม่ค่ะเขาไปตรวจสภาพรถแล้วมอบสติกเกอร์สภาลมหายใจเชียงใหม่ให้กับรถที่ผ่านการตรวจเครื่องยนต์ตรวจสภาพรถขนส่งสาธารณะสี่ล้อประจำปี เป็นรถในสังกัดสหกรณ์นครเชียงใหม่เดินรถจำกัดนะคะที่สหกรณ์นครเชียงใหม่เดินรถเนี่ยเขามีทั้งรถเหลืองขาวแล้วก็รถโดยสารไม่ประจำทาง ตรวจแบบนี้ให้สติกเกอร์แบบนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่ารถที่ติดสติกเกอร์คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะล่าสุดตรวจไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสองคันผ่านมาตรฐานหนึ่งร้อยสี่สิบหกคันค่ะ
ที่เราตรวจ ในวันนี้ร่วมกับสภาลมหายใจตรวจ เพื่อติดสติ๊กเกอร์นะครับเฉพาะรถที่ ตรวจผ่าน มลพิษผ่านควันดำอยู่ในเกณฑ์คือ ไม่เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินเราก็จะ ให้ทำการแก้ไขสาเหตุอื่นก็มีไม่ผ่านก็มีพวกเบรก พวกสภาพตัวรถ พวกเสียง เสียงดังนะครับช่วงล่าง พวกนี้เราระบบไฟเราตรวจทั้งหมดเลยทั้งคันนะครับเราไม่ได้ตรวจมลพิษอย่างเดียวนะครับ
แล้ว โครงการนี้เราเรียกว่าสองแถวโมเดล ขนส่งสาธารณะเครื่องยนต์สะอาด เริ่มต้นด้วยการที่ มีป้ายบอกให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่ไม่มี ไอพิษนะคะไม่มี ควันดำแต่ว่าในก้าวต่อไปเราก็จะ ไปขอความร่วมมือจากบริษัทน้ำมันที่จะ มาสนับสนุน ผู้ประกอบการเจ้าของรถสองแถวทุกๆสีนะคะที่ที่จะได้ราคาน้ำมัน ราคาพิเศษ
ทางสภา ทางสภาลมหายใจเชียงใหม่ค่ะพยายามที่จะช่วยเหลือดูแลรถสาธารณะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะความร่วมมือที่ว่าคือดูแลคนที่เข้าไปตรวจมาตรฐานเนื่องจากเข้าใจอะค่ะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้พี่ๆเดินรถหลายคนเนี่ยคือเจ้าของรถเดือดร้อนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายคนเลยนะคะสะท้อนว่าแทบไม่มีผู้โดยสารยิ่งเป็นผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะหรือว่าเจ้าของรถสองแถวที่กิจการเขาเล็กๆเนี่ยต้นทุนที่ใช้ในการดูแล คุณภาพรถให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันไม่น้อยละค่ะคุณผู้ชมคะทุกเดือนเขาต้องเข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะค่าใช้จ่ายอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทยังไม่นับรวมค่าบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้สะอาดจะได้ต่อทะเบียนรถยนต์ในทุกหกเดือนสำหรับการเป็นขนส่งสาธารณะแล้วก็ทุกๆปีต้องจ่ายภาษีทะเบียนรถรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการเป็นสมาชิกสหกรณ์ด้วยคือทั้งหมดนี้เนี่ยนอกเหนือจากการไปมอบสติกเกอร์ให้เพื่อการันตีว่ารถที่ได้สติกเกอร์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังดูแลเรื่องระบบการใช้จ่ายต่างๆด้วยมีการปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะประคองสถานการณ์ไปด้วยกันนะคะสภาลมหายใจเชียงใหม่มองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมในการสนับสนุนรถโดยสารสาธารณะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเวลาคุณผู้ชมไปขึ้นสังเกตสติกเกอร์แปลว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยโลกช่วยสิ่งแวดล้อมค่ะตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลว่าพยายามที่จะคิดให้ระบบเมืองของเชียงใหม่ลดรถยนต์ส่วนตัวกันมากขึ้นเพราะมีการสำรวจแล้วว่าที่เชียงใหม่เขามีการใช้ยานพาหนะอยู่ที่กว่าหนึ่งล้านห้าแสนคันในเชียงใหม่จะลดอย่างไรให้น้อยลงเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการลดมลพิษด้วยนะคะ